หน้า
พอๆกันพอๆกัน
หน้าตาเหมือนแบบว่าไม่เป็นมิตรกัน
ทำไมอ่ะทำไมนี่เขาเมานี่เขาไหว้ก่อนน้องเขาไหว้กันแล้วไง
นี่น้องเขาไหว้น้องเขาไหว้แล้วนี่
ไหว้หมาเถอะไหว้หมาเถอะ
เอาไหว้อีกที
ใช่ฮะ
เอา
จะว่ามันอะไรดันมาเข้าตัวเอง
นอกจากลิเกเดี๋ยวพี่ร้องเพลง
อ่าร้องเพลงได้หมดฮะ
ลูกทุ่ง
ได้หมดเฉพาะลูกสตริงได้
สตริง อ่าเพื่อชีวิตเออเออเออแต่วันวัน
เพื่อชีวิต ชีวิตใครอ่ะชีวิตใครอ่ะ
โมโห
เขาบอกกลุ่มเขาไม่ได้ให้ถาม
โมโห โมโหทำไมเนี่ยกี่ใบแล้วกระท่อม
ใครฮะ
เรา
ไม่ฮะหยิบผิดไปกินใบหูฟางฮะ
โอ้ใบใหญ่เบิ่มเลยกินก็ไม่ได้ไง
ให้ใบใบหูกวาง
ครับ
ใบเบลอ
ใบหูกวางใบหูกวางกินไม่ได้นะพี่
กินไม่ได้นะฮะ
ย่างกันปาก
ไม่น่าละยืนงวงเงียอยู่อย่างเงี้ย
ไม่
ดีใจด้วย
ครับ
กำลังจะได้
โอเคมีน้องมีน้อง
ครับผม ลูกใครอ่ะลูกใครอ่ะ
ก็ไม่รู้ผมหลับตอนนั้น
นะนะฮะ
ตื่นมาเมียบอกว่าท้องแล้ว
ก็โอเค
แต่ตอนนี้ผมเครียดเรื่องเรื่องท้องเรื่องอะไร
เรื่องอะไรทำไมอ่ะ
เอาทำไมอะเครียดทำไม
อ๋อแมวที่บ้านก็ท้องด้วย
อ่ะ แล้วผัวมันล่ะ
ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมต้องรับผิดชอบอันไหนมั่ง
อ๋อ
แมวก็เรื่องของแมวสิมันออกไปเที่ยว
แต่อยู่กับผมนะแมว
เข้าใจ
ไม่
แต่
เข้าใจ
น่าล่ะ
เมียอยู่กับคนอื่น
เขาอยู่กับแมว
ไม่ใช่เขาอยู่กับแมว
แต่เมียเขาอยู่กับหมา
เราเนี่ยอยากวนเข้าหมาอยู่เรื่อยเลย
ชอบผมชอบครับ
แล้วเมียเมียพี่
เลี้ยงหมา
ท้องเป็นไงครับ
ลูกคนที่เจ็ดกำลังจะออก
ลูกคนที่เจ็ดเนี่ยเมียเขาท้อง
ครับผมท้องกับกุมารท้องกับกุมาร ทุกวันเขาเลี้ยงกุมาร
เดี๋ยวเหรอ
แต่พอตอนกลางคืนปุ๊บแปลงร่าง
กุมารเนี่ยบ้าจริงจริง
นี่อย่างนี้นี่อย่างนี้
เมียเราชอบ
ครับผม
พี่จริงๆเลยแต่แฟนเขาน่ารักนะ
ไม่
ครับผมชอบตัวเล็กๆแฟนตัวเล็ก
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนไม่ไหว
เออ
หัวเข่าข้อเข่า
เป็นเพราะอะไรพี่
น้ำหนัก
พี่ก็อยากให้เขากินเยอะสิ
ใครบอกกินเขาไม่ได้กินเขายัดหาครับ
อ้าว
พี่กิ๊กครับพี่กิ๊กครับ ต้องชื่นชมพี่พงษ์เน่งกับแฟนเขามากนะเขารักกันมาก แฟนก็ถามว่าตัวเองเขาอ้วนไหมพี่พงษ์เน่งบอกว่าไงแล้วมะ
ว่าอะไร
เราไม่ได้รักที่เธออ้วน รักที่เธอเป็นเธอ
นี่
นี่ แล้วเมียเขาบอกว่าตัวเองตัวเองอุ้มเขาไปหาตู้เย็นหน่อยเขาหิว
ต่อครับพี่ต่อ
พี่พงษ์เน่งบอกว่าเดี๋ยวกูอุ้มตู้เย็นมาให้มึงง่ายกว่า
ขยันขยันอำ ขยันอำ
ภรรยาพี่เดินไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันมัน
หัวหัวเข่าน้ำหนัก
เสียเหรอเสีย
อ๋อ อ๋อพี่ไม่ให้เขาหัวเข่าเดินไปเลยอ๋อพี่ไม่ให้เขาหัวเข่าเดินไปเลย
เออ
เมียกูไม่ได้เป็นง่อยเป็นอะไร พูดถึงคนขาด้วนเมื่อวานไปเจอ
ทำไมพี่
ขึ้นรถเมล์ฮะด้วนแค่นี้เลยแล้วขึ้นมาบนรถเมล์คนก็แน่นหันไปทางซ้ายไอ้นั่นก็แกล้งหลับ
ฮะ โอ้ โอ้ อ่ะ
เหลือบตามอง
ครับ
ไอ้นั่นก็หันไปนะอีกทีไอ้นั้นโทรศัพท์
หลับสิเออไม่ ไม่ลุกให้อ่ะ
ไม่สนใจไม่มีใครลุกไอ้ผมนี่ทนไม่ได้
โอ้คนใจดำ เออ
ลุกขึ้นเลย
ให้เขานั่ง
ไม่จับมันโหนกับลาวจับมันโหนกับลาว
พี่
แล้วพอ
ห้อยตรงแต่งตรงแต่ง
พี่
แล้วพอ
เลย
พี่
แล้วพอรถเบรกทีมันก็ไปอย่างเงี้ย
พี่เป็นคนเฮี้ยมากพี่เป็นคนเฮี้ยมาก
เอาเรื่องอะไรล่ะผมก็เมื่อยเหมือนกันเลยแต่ว่าผมก็ยังสงสารเขา
แล้วพี่
เอาขึ้นไปโหนนะ
ให้เขาอยู่ที่เดิมก็พอแล้ว
พี่รู้ไหมรถเมล์เข้าอู่สามอาทิตย์เขายังอยู่อย่างนั้นอยู่เลย
มึงคนขับใช่ไหม
ครับผมคนขับ
ครับผม
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน